ปลายลิ้นชิมว่า ทุเรียนหวานหรือเปล่าโอเค ถ้าหวานก็คือนั่น
สวยครับสวย จองนะ ไม่พอ
សំពីម៉ែឲ្យបងប្អូនថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងនាំទៅមើលសួនทุเรียน อีบ้านเขาทุ่งโพ ចាំតមើលថានឹងគេនឹងបេះបានឬអស់យ៉ាងណាเด้อ ចាំខ្ញុំនឹងនាំទៅเที่ยวទៅមើល
เลิกงานแต่เราไม่หยุด พักนะคะ เราจะไปสวนทุเรียนกัน อันนี้จะเป็นทางเข้าหมู่บ้านนะคะ บรรยากาศ ช่วงเย็นนี้ก็สดชื่นนะคะ เย็นสบาย ข้างทางก็จะเป็นสวนทุเรียนนะคะกำลัง ต้นสวยเลยแต่ว่า
ไม่อร่อย แต่พูดถึงตามหลักความจริงนะคะ
เราก็มาถึงสวนทุเรียนแล้วนะคะ
ลุงสิทธิ์บอกว่ายังเก็บไม่ได้ยังไม่แก่เลย ดูลูกก่อนนะคะขอบอก ไซส์หลังจากที่แบบไม่ได้มาเป็นเดือนนะคะตอนเนี้ย ไซส์เริ่มใหญ่แล้วอะค่ะ แต่ยังไม่แก่เลย มาดูทุเรียน เราดูขนุนไปก่อนละกันขนุนลูกใหญ่ลูกสวยด้วยนะคะ
เดี๋ยวกินปลายดู
โอ้โห เจ้าของสวนโดนบังคับค่ะ โดนบังคับให้ตัดเพราะอยากกินมาก
เป็นไง มันไม่จัด
เจ้าของสวนจะไม่ตัดพร่ำเพรื่อนะคะ
เราจะดูยังไงอะคะพี่ว่ามัน
คือเขาต้องคัดเขาต้องตี เขาต้องเคาะ จนที่แบบว่าคือมันแก่จริงๆ
มาได้แต่นี้ว่า
เขาถึงจะตัดให้เรา
มีตัว เนี่ยกิ่ง มันตายไม่มั่นใจไง
อ๋อ โอ้ทำบาปเขานะคะเจ้าของสวน
เอา
<laughs> เจ้าของสวนโดนบังคับ
ดูให้แล้วนะครับ มาดูให้แล้ว
ว่ามันยังไม่แก่ค่ะ
เริ่มแล้วครับ
เริ่มแล้วค่ะ
เริ่มแล้วนะครับ มาดูให้แล้ว
โอ้ยลูกสวยอะ
โดน สอง
3 โลกว่า3 โล 4 โล
ไซส์3 ถึง 4 โลครับลูกนี้ แล้วเด้อ เตรียมจอง นี่ก็ประมาณ โลถึง 2 โลภูสวย ภูสวยครับภูสวย
คนก็หล่อใช่ปะ
เจ๊ผ่องศรีเขาล่ำซ้ำแล้วเนาะ
ไม่ แกตอนเนี้ยดูพ่อ ดูพ่ออย่างเดียว
เป็นไง ลุงทุนแก
พ่อ
พวกที่ออดพวกอะไรล่ะ
มืดแล้วค่ะ มันมืดโดนบังคับ <laughs> เจ้าของสวน ขึ้นเคาะเองเลยค่ะ โอ้ยอย่างนี้ต้องเคาะทุกอันเลยสิคะพี่
ทุกอันทุก
โอ้โห
กว่าจะได้ทุเรียนแก่แต่ละลูกนะคะ
ไปลิ้มชิม ว่า ทุเรียนหวานหรือเปล่าโอเค ถ้าหวานก็คือนั่น
สวยครับสวย จองนะ ไม่พอ
นี่ไงเขาถุงแล้ว